โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พุทธวจนะฉบับอริยวินัยหน้าที่ เก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่ ย่อมแสดงอาบัติหนักว่าเป็นอาบัติเบา ย่อมแสดงอาบัติมีส่วนเหลือว่าเป็นอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ หนึ่งหก ย่อมแสดงอาบัติหาส่วนเหลือมิได้ว่าเป็นอาบัติมีส่วนเหลือ หนึ่งเจ็ด ย่อมแสดงอาบัติชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติไม่ชั่วหยาบ หนึ่งแปด ย่อมแสดงอาบัติไม่ชั่วหยาบว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบ พวกเธอย่อมประกาศให้แตกแยกกันด้วยวัตถุหนึ่งแปดประการนี้ ย่อมแยกทำอุโบสถ แยกทำปวารณา แยกทำสังฆกรรม ดูกร อุบาลี ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล สงฆ์เป็นอันแตกกันแล้ว สังฆสามัคคี พระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า สังฆสามัคคี สังฆสามัคคี ดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไร สงฆ์จึงพร้อมเพรียงกัน ดูกร อุบาลี ภิกษุทั้งหลายในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ย่อมแสดงสิ่งที่ไม่เป็นธรรมว่าไม่เป็นธรรม สอง ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นธรรมว่าเป็นธรรม สาม ย่อมแสดงสิ่งที่มิใช่วินัยว่า มิใช่วินัย สี่ ย่อมแสดงสิ่งที่เป็นวินัยว่าเป็นวินัย ห้า ย่อมแสดงคำอันตถาคตมิได้ตรัสภาสิทธิ์ไว้ว่าเป็นคำอันตถาคตมิได้ตรัสภาสิทธิ์ไว้ หก ย่อมแสดงคำอันตถาคตตรัสภาสิทธิ์ไว้ว่าเป็นคำอันตถาคตตรัสภาสิทธิ์ไว้ เจ็ด ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตมิได้ประพฤติมาว่าเป็นกรรมอันตถาคตมิได้ประพฤติมา แปด ย่อมแสดงกรรมอันตถาคตประพฤติมาแล้วว่าเป็นกรรมอันตถาคตประพฤติมาแล้ว เก้า ย่อมแสดงสิ่งที่ตถาคตมิได้บัญญัติไว้ว่าเป็นสิ่งที่ตถาคตมิได้บัญญัติไว้ พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีล ในธรรม ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเถิด จงมีตนเป็นประทีป จงมีตนเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นสรณะเลย จงมีศีลเป็นประทีป จงมีศีลเป็นที่พึ่ง อย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย ธรรม แม้เป็นเพียงเศษเสี้ยวพระธรรม ก็ควรค่าแก่การศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ เงี่ยโสตลงสดับรับฟัง และน้อมนำไปปฏิบัติ ศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้นำไปเทียบเคียงว่าลงสูตรได้หรือไม่ เข้ากันได้หรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ แก้ไขดับทุกข์ให้เราได้หรือไม่ ชี้หนทางพ้นทุกข์ที่ถูกต้อง จากสังสารวัฏแห่งการเวียนว่ายตายเกิดบนวัฏฏะสงสารแห่งกองทุกข์นี้ให้แก่เราได้หรือไม่ ผู้ปฏิบัติศีล ปฏิบัติธรรมเองเท่านั้นที่จะรู้แจ้งชัดได้ด้วยตนเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้พระแม่เมืองเทพหญิงหนิงนางเก้า เจ้าพระแม่หนิงศรีวลี รัศมีโชติ หรือพระแม่อือ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่ พุทธวจนะฉบับอริยวินัย หน้าที่ เก้าศูนย์สอง ค่ะ